รับรองเลยว่าคุณจะไม่ผิดหวัง ไม่ให้คุณต้องรอกัน 24 ชั่วโมง บริการแบบนี้มีแต่เราที่ให้ได้ บริการแบบนี้มีแต่เราที่ทำได้ เวลานัดฉันตรงเวลาบอกจะมาก็ตามเวลา ยกระดับด้วยมาตรฐานบริการที่เหนือกว่า
ขอติดเน็ตค่ะ
อยากติดตั้งเรารีบไปทำให้โดยไว อยู่ตรงไหนจะใกล้หรือไกล เรารีบไปทำให้ด้วยใจ พวกเราจะแก้ปัญหาให้คุณใน 24 ชั่วโมง มีอุปสรรคอะไรดูแลใน 24 ชั่วโมง บริการแบบนี้มีแต่เราที่ให้ได้ บริการแบบนี้มีแต่เราที่ทำได้ เร็วทันใจและดีเกินใครจะไปใน 24 ชั่วโมง คุณจะเป็นใครจะเกิดอะไรจะดูแลใน 24 ชั่วโมง
AIS Fibre ยกระดับมาตรฐานบริการใน 24 ชั่วโมง ติดตั้งเร็ว ช่างมาตรงเวลา แก้ปัญหาเร็วใน 24 ชั่วโมง จาก AIS Fibre